นะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาเราใช้วิธีการทำงานแบบว่าฉุกละหุกแล้วค่อยคุยกัน ซึ่งอาจจะไม่ทันนะครับ อาจจะต้องเป็นวาระที่ชัดเจนว่าอาทิตย์ละครั้ง เดือนละ2 ครั้งอย่างเงี้ยนะฮะ
ตรงนี้สามารถใช้เป็นสื่อได้ในการที่เราจะเอาสิ่งที่เรามี มาร่วมกัน แล้วมาลงความคิดเห็นร่วมกัน ให้มันเป็นหลักฐานให้เป็นการสร้างพลังขึ้นมา แล้วผมจะลิงก์จากทางเว็บเนี่ยส่งไปทางเครือข่ายต่างๆให้ได้นะครับ ตรงนี้คือจุดยืนที่ไอเดียเราจะ เป็นสื่อให้นะครับ ถ้าเราจะรู้ทันสื่อเราต้องเป็นสื่อด้วยนะครับ
พูดว่าประชาชนมีสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญที่จะเข้าชื่อเสนอกฎหมายเป็นไปตามกระบวนการประชาธิปไตยนะเพราะฉะนั้นกองทุนเนี่ยต้องนิยามสื่อในมุมที่กว้าง
แล้วก็บอกว่าจำนวน8คนที่เราเสนอเข้าไปเนี่ยก็คือครอบคลุม ในการ
ความหลาก
ความหลากหลายการทำสื่อ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมิติสื่อต้องการการมีส่วนร่วมหรือการคิดในเชิงใช้จินตนาการสร้างสรรค์เนี่ยทำไมจะต้องเร่งอยากให้รอ
ในเมื่อฉบับนี้เนี่ยผมไม่ได้ไปคัดค้านแต่ว่าไม่สมบูรณ์ถามว่าอะไรคือไม่สมบูรณ์เราต้องตอบ
อย่างนี้มัน
ชื่อเจอข้างใน แล้วจะแลกบัตรพร้อมกันเลย
ปลอดภัยทั่วประเทศและก็เป็นเครือข่ายภาคประชาชนนะครับวันนี้เรา ทราบข่าวว่าจะมีการเสนอร่างพระราชบัญญัติ สื่อสร้างสรรค์และปลอดภัยนะครับซึ่งในการนี้ทางตัวแทนภาคประชาชนก็ได้มีการ ร่างพระราชบัญญัตินี้ขึ้นมาเพื่อประกอบการพิจารณานะครับโดยเกิดจากการมีส่วนร่วมของทางภาคเยาวชนและก็ภาคประชาชนนะครับให้ เป็นการ ให้เกิดประสิทธิภาพในการใช้พระราชบัญญัติให้เป็นประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนนะครับทั้งนี้ทางเราก็เป็นผู้แทนที่จะมา ยื่นเสนอร่างครับ
ครับ